สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎ หรือลัคนากรกฎนะคะ สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นี่จะเป็นผังดาวที่อาจารย์วางไว้เริ่มต้นที่วันที่หนึ่งมิถุนายน เป็นต้นไปนะคะ ก็จะไปจบที่สิ้นเดือน สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ค่ะก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตาม ที่เป็นการให้กำลังใจสำหรับการทำคลิปของอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเราจะมาเริ่มต้นวิเคราะห์ดวงเดือนมิถุนายนกันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สองห้าหกห้า นะคะ ภาพรวมของดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้าส่งผลกระทบยังไงกับชาวราศีกรกฎนะคะ อ่าจริงๆดาวประจำตัวหรือตนุลักษณ์ของชาวราศีกรกฎคือดาวพระจันทร์แต่อาจารย์ไม่ได้วางไว้เพราะว่าอาจารย์มองว่าดาวพระจันทร์เขาจะเดินแค่สองวันครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการอ่านดวงรายวัน อันนี้เราอ่านดวงรายเดือนนะคะ เราก็จะมองภาพรวมใหญ่ๆของดวงดาวที่โคจรกันเป็นเดือนนะคะ หรือดาวย้ายที่เป็นปีก็คือดาวพฤหัสอย่างเงี้ยนะคะ หรือดาวพระเสาร์ดาวพระราหูนะคะ ซึ่ง ย้ายแบบ ระยะเวลานานขึ้นไป ดาวมฤตยูก็เจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยถึงจะย้ายนะคะโอเคค่ะ เรามาเริ่มต้นดูดาวย้ายที่อยู่ในช่วงประมาณหนึ่งเดือนกันนะคะ อ่าณตอนนี้ภาพรวมของวันที่หนึ่งมิยอสองห้าหกห้าเนี่ยนะคะก็ ก็ถือว่าให้ผลดีกับชาวราศีกรกฎนะคะ โดยเฉพาะเราจะเน้นที่ดาวการเงินเลยค่ะว่าดาวการเงินของชาวกรกฎก็คือดาวพระอาทิตย์นะ เพราะอยู่ในตำแหน่งกระดุมพระการเงินการหารายได้เรื่องของหลักทรัพย์นะการเงินหมุนเวียน ต้องดูที่ภพนี้นะคะ ต้องไปดูดาวประจำ เรือนกระดุมพระไปอยู่ที่ไหน ณตอนนี้ให้ผลดีก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวการเงินไปอยู่เรือนลาภะนะคะ ลาภะคือโชคลาภอยู่แล้ว พอไปอยู่เรือนลาภะและเป็นเรือนของพระศุกร์ซึ่งพระศุกร์นะคะไปอยู่เรือนของพระอังคารอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามองอยู่ในเรือนของมิตรก็ให้ผลดี เพราะว่าเขาเป็นคู่สมพลกันนั่นเองนะคะ ก็จะต้องให้ความหมายเด่นสำหรับชาวกรกฎในเรื่องของการหารายได้ที่เข้ามาง่าย ไม่ว่าจะเป็นลาภลอยก็ได้ อ่าการเล่นหุ้นก็ได้ การเสี่ยงโชคต่างๆนี่ก็ได้ หรือแม้กระทั่งการหารายได้ รายได้เสริมนะบางคนก็เอารายได้เสริมเป็นรายได้หลักก็ได้ภพลาภะมันจะไม่ใช่กรรมะเสมอไปที่หมายถึงงานหลักบางคนก็ทำแบบเป็นจ๊อบๆมันก็เรียกในภพคำว่าลาภะก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นการหาเงินหารายได้ชาวกรกฎจะโดดเด่นมีเงินเข้ามาแบบพิเศษเงินเสน่หาก็มีนะคะเพราะว่า เจ้าเรือนของอ่าชาวราศีอ่าโทษทีค่ะเจ้าเรือนพฤษราศีพฤษภซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะของกรกฎเนี่ย ไปอยู่เรือนกัมมะกัมมะคือการงานการหารายได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อมาอยู่เรือนของคู่มิตรอ่าแล้วก็เรือนของพระอังคารที่อ่าภพกัมมะไปอยู่เรือนสุภะเห็นไหมคะเป็นความหมายดีบางคนก็อาจจะติดต่อคอนแทคกับ ชาวต่างชาติหรือบริษัทต่างชาติหรือเป็นการ export import สินค้าเข้ามาขายอย่างเงี้ยก็ถือว่าให้ผลดีในเรื่องนี้ หรือคู่ดาวพระพุธกับพระศุกร์เป็นคู่เสน่หาได้ด้วยนะคู่ธาตุน้ำนะเป็นคู่แห่ง ความเขาเรียกความมีเสน่ห์ใช้ความ มีเสน่ห์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์ก็ได้สำหรับชาวกรกฎในมุมแบบนี้นะอาจารย์มองคุณอาจจะได้เงินเพราะความเสน่หาในแง่มันไม่ใช่แปลว่าเสน่หาในเรื่องของความรักในในเชิงชู้สาวเสมอไปบางครั้งคนเรา ซื้อขายกันเนี่ยเพราะชอบเพราะพอใจในการ ใช้คำพูด พระพุทธใช่ไหมใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์อย่างเงี้ย หรือคุณใช้รูปลักษณ์โปรไฟล์ของคุณให้เป็นประโยชน์ก็ได้นะคะก็จะมีคนที่เข้ามาสนใจ จับจ่าย ซื้อสินค้าคุณคุณก็ได้เงินเข้ามามีการ เซ็นสัญญาเอกสารกันเกิดขึ้นมีการลงทุนด้วยกันมีการซื้อขายเป็น คู่ค้าคู่สัญญากันเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งคนรักของคุณก็ได้นะคะก็ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือชาวกรกฎเป็นอย่างดี นะคะเพราะเป็น คู่ เขาเรียกคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนพระศุกร์อยู่ในเรือนของมิตรก็คือพระอังคารนะคะแม้พระพุธนะคะมาอยู่ในเรือนของพระอังคารเนี่ย อาจจะมองว่าเป็นคู่ศัตรูนิดนึงแต่ไม่ได้เสียหายนะคะในความหมายที่มีดาว เขาเรียกว่าดาวคู่กันในหลายดวงเนี่ยมันก็จะกระจายความหมายออกไปนะคะอย่าง พระราหูอย่างเงี้ยเข้ามาจากเรือนมรณะใช่ไหมคะมรณะมาอยู่กัมมะก็อาจจะเป็น คุณจับงานเก่าๆที่คุณเขาเรียกว่าไม่ได้สนใจนะตอนนั้นตอนนี้มันอาจจะมีประโยชน์คุณเอากลับมาทำใหม่แล้วเป็นเม็ดเงินเป็นรายได้ของชาวกรกฎเพิ่มขึ้นก็ได้ นะคะหรือมฤตยูอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นในแง่ของการนำเทคโนโลยีใหม่ๆคือเราจะไม่ได้ ทำงานในแง่ของ ความคล่ำครึความที่เป็น ในอดีตการที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของ ออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะต่อไปนี้ชาวกรกฎอาจจะไปเน้นในการทำสื่อโฆษณาสื่อออนไลน์มากขึ้นในการค้าขายแบบนั้นก็ได้หรือมีการลงทุนในเรื่องของหุ้นก็ได้นะคะทำไมอาจารย์มองอย่างนั้นก็เพราะพังคารเนี่ยนะคะเจ้าเรือนบุตตะนะคะบุตตะ ไปอยู่เรือนสุภะนะคะสุภะก็อาจเป็นเป็นหุ้นต่างประเทศอย่างเงี้ยการลงทุนในเรื่องของเล่นหุ้นต่างประเทศ หุ้นเงินตาก็ได้นะคะก็อาจจะมองแบบนั้นก็ได้หรืออาจจะเป็นการลงทุนที่ซื้อมาขายไปเกี่ยวข้องกับนำสินค้า Export Import ที่อาจารย์มองแบบนั้นซึ่งจะให้ความสำเร็จนะคะในความหมายดาวพฤหัสดาวพระเกตเนี่ยอยู่ตำแหน่งสุภะเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือท่านก็ได้หรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ นะให้การสนับสนุนท่านเป็นอย่างดีนี่นี่มองภาพรวมตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยอาจารย์มองว่า ให้ความหมายแบบนี้แต่เราก็ต้องมาดูช่วงดาวย้ายซึ่งดาวย้ายในเดือนมิถุนายนก็มี ที่อาจารย์ เขียนไว้นะคะก็เรามาเริ่มไล่ตั้งแต่วันที่เจ็ดมิยอหกห้าก็คือดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธ ย้ายมาที่ ราศีพฤษภ พระพุธเนี่ยนะคะเป็นเจ้าเรือนอะไรเป็นเจ้าเรือน สหชะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะสหชะลาภะวินาศลาภะก็ได้ก็อาจจะแปลว่าได้เงินลับๆก็ได้นะ การติดต่อการคอนแทคที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าการใช้ เล่ห์เหลี่ยมก็ได้ ไม่ไม่ใช่แปลว่าโกงนะคะ การใช้เทคนิคพิเศษก็ได้นะคะในการค้าขายในการ พบกระดุมพระใช่ไหมเจอกับพระพุทธเนี่ยมันเป็นคู่วิชาการหรือคู่สติปัญญาก็ได้ในเชิงมีไหวพริบในเชิงมีไหวพริบมีชั้นเชิงอาจารย์มองงั้นดีกว่านะคะชาวกรกฎเนี่ย จะมีอะไรที่เทคนิคพิเศษคำว่าวินาศนะเป็นการใช้ความสามารถเฉพาะตัวของท่านในการหาเงินหารายได้ลาภะที่เข้ามาเยอะๆนะคะได้เยอะๆในมุมแบบนี้ได้ด้วยเพราะว่าพระพุทธก็มาอยู่เรือนพระศุกร์เป็น คู่ธาตุน้ำกันนะคะพระพุธมาอยู่เรือนของพระศุกร์ก็ให้ความหมายดีแล้วก็ไปเจอพระอาทิตย์ที่เป็นคู่วิชาการเป็นคู่ที่ท่านท่านสามารถที่มีไอเดียมีโปรเจกต์มีโครงการโน่นนี่นั่นคือ เขาเรียกว่าสมองแบบโปร่งคิดอะไรก็ก็ลื่นไหลอ่ะคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองก็ได้แล้วทำก็เกิดความสำเร็จแบบนั้นได้ด้วย นะคะ โอเคค่ะใน เรามาดูดาวย้ายอีกนะคะในวันที่สิบสามเนี่ย นะคะสิบสามดาวพระเกตค่ะพระเกตเขาจะย้ายมาที่ เขาจะเดินย้อนมาตรงนี้เนาะเรือนมรณะนะคะเรือนมรณะเนี่ยความหมายพระเกตเนี่ย หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะอ่าพอมาอยู่เรือนมรณะก็อาจจะมองในแง่ของเอ่อช่วงเนี้ยช่วงพระเกตเข้าเรือนมรณะชาวกรกฎ จริงๆบางตำราเขาจะให้พระเกตเป็นตัวแทนของ ของดาวพระจันทร์พระจันทร์เดินสองวันครึ่งเขาก็ใช้พระเกตแทนบางตำรานะคะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเอามาวิเคราะห์ได้ว่าเหมือนตัวท่านอะเข้าเรือนมรณะก็ได้มรณะแปลว่าอะไรการ ปฏิบัติธรรมได้นะคะการอยู่ในมุมสงบของตัวเองการ อยู่ในช่วงการใช้สมาธิอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นประโยชน์นะคะสวดมนต์ไหว้พระอย่างเงี้ยนะคะการเร่งทำศีลภาวนาการสวดมนต์เนี่ยจะช่วยส่งเสริมทำให้ ตัวชาวกรกฎเนี่ยมีพลังพิเศษในการแบบ เขาเรียกว่าพลังงานดีๆมันเข้ามาทำให้พลังงานอย่างโชคลาภไหลเวียนเข้ามาหาตัวท่านได้ ได้เยอะขึ้นก็ได้เพราะอยู่ในเรือนของ ของพระราหู นะคะแล้วพระราหูมาอยู่เรือนของ พระอังคารนะคะแล้วก็เนี่ยต้องตามดาวนะพระศุกร์มาอยู่อังคารแล้วแล้วดาวการเงินท่านมาอยู่ตรงจุดของเรือนพระศุกร์เนี่ยก็จะต้องตามดาวมันก็จะหมุนวนอยู่อย่างนี้นะคะในความหมายของ เอ่อภพเรือนจะสำคัญมากนะคะ ต้องบอกว่าสำคัญมากในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของ แต่ละท่านแต่ละราศีนะคะเขาจะมองความหมายดาวกับภพเรือนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ โอเคค่ะเราก็มาดูอีกทีก็ย้ายดาวย้ายวันที่สิบห้าก็จะเป็นดาว พระอาทิตย์เป็นดาวการเงินของท่านแหละทีนี้เอ๊ะ ทำไงอะดาวการเงินเข้าเรือนวินาศอืมนะคะก็คือกระดุมพระเข้าเรือนวินาศ ถ้าเป็นช่วงตั้งแต่วันที่ อ่า วันที่สิบห้ามิถุนายนดาวการเงินเข้าเรือนวินาศเนี่ยอาจจะมองการใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะก็ได้นะ ท่านก็ต้องวางแผนละนะคะถ้าเป็นอย่างนี้ว่า ในเมื่อมันมีเหตุการณ์จะต้องจ่ายเงินเราก็ต้องคิดว่าเราจะจ่ายเงินยังไงให้เกิดประโยชน์บางท่านก็เอาไปลงทุน นะคะเพราะเจ้าเรือนเนี่ยเขาอยู่เรือน เขายังอยู่ภพลาภะอยู่นะคะวินาศลาภะเป็นการจ่ายออกจ่ายออกแบบไหนให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมคะในเมื่อดาวการเงินเข้าเรือนวินาศการใช้เงินท่านอาจจะซื้อประกันซื้อหุ้น ระยะสั้นระยะยาวก็อยู่ที่ตัวชาวกรกฎในการคิดและวางแผน ว่าท่านจะจัดการยังไงอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ความหมายประโยชน์ของดวงดาวแบบนี้ได้ นะคะว่าเฮ้ยเรามีเกณฑ์จ่ายเงินเราทำอะไรนะคะหรือบางคนอาจจะเอาเงินไป ผ่อนบ้านผ่อนรถซื้อบ้านถ้ามีเงินสดก็ซื้อไปเลยเป็นเงินสดก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นการจ่ายเงินแบบนั้น หรืออีกความหมายหนึ่งคำว่ากระดุมพระวินาศท่านมีเงินท่านก็จะไม่ได้บอกให้ใครรู้เพราะงั้นอาจจะมีการคนโน้นคนนี้มาหยิบยืมก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้ามองก็จะเป็นประมาณนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่า อันเนี้ยดาว พระอาทิตย์เนี่ย เขาในมุมตีโกนนะคะตีโกนกับพระเกศแล้วก็โยกกับพระศุกร์กับพระราหูอย่างเงี้ยมันเป็นเกณฑ์มีเงินไหลออกได้อาจารย์มองอย่างนั้นแต่ถ้าเราไหลออกโดยการลงทุนนะคะโดยการลงทุนเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าดาวพระ พระศุกร์เนี่ยเขาอะมาจากเรือนพันธุด้วย อาจารย์เลยมองว่าคุณผ่อนบ้านซื้อบ้านผ่อนรถเนี่ยมันก็เป็นหลักทรัพย์ให้คุณต่อไปได้เพราะเขาเป็นปะในตรงนี้แล้วมาเจอกับ พระราหูที่มาจากเรือนคำว่ามรณะ อ่านะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเออการจ่ายเงินแบบนั้นแล้วทำให้เรามีเงินเก็บนั่นอีกความหมายหนึ่งที่น่าจะใช้เป็นประโยชน์ได้ด้วยนะคะ เพราะพระอังคารยังไงก็อยู่เรือนสุภะมันก็แปลว่าจะมีการ ทำแบบนี้แล้วเกิดความเติบโตความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเป็นคู่สมพลพระอังคารอยู่ในเรือนของพฤหัสในความหมายคำว่าสุภะสุภะเป็นเกษตร เห็นไหมคะว่ามันดาวมันก็จะโยงใหญ่กันอยู่ส่วนพระ เสาร์เนี่ยที่เล็งลัคนาอยู่พระเสาร์เขาเป็นเกษตรก็ไม่ต้องไปกลัวเขานะคะอ่าก็แปลว่ายังไงล่ะภพนี้ก็คือเรือนปัตตนิก็แปลว่าในด้านความรักความสัมพันธ์ของท่านที่จริงอ่ะ ใครที่คบหากันมานานก็ยังมั่นคงต่อกันอยู่นั่นแหละเพียงแต่ว่า อาจจะแบบ ดูพระเสาร์นะอาจจะดูว่าเฉยๆไม่ค่อย active อะไรในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ถ้าชาวกรกฎอยากให้มีเรื่องของความรักมีชีวิตชีวาคุณก็อาจจะ ก็ก็ต้องเป็นฝ่ายที่จะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเข้าหาคนรักมากขึ้นก็ได้การพูดคุยการโปรยเสน่ห์ของตัวเองให้ให้เป็นประโยชน์ มีการเคลื่อนไหวแบบนั้นก็จะ ยังแบบความรักหวานชื่นขึ้นมาได้ถ้าคนรักของท่านจะดูนิ่งๆเฉยๆ คืออาจารย์มองเขาก็รักแหละแต่ถ้าในความหมายดาวพระเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนปัตตานีก็จะมองว่า คนรักไม่มีอ่าไม่มีมุมมองของ เรื่องของการเอาอกเอาใจเพราะฉะนั้นถ้าชาวกรกฎอยากให้ความรัก มันมันมีชีวิตชีวาก็คือชาวกรกฎจะต้องเป็นฝ่ายที่จริงอ่ะชาวกรกฎเป็นดาวประจำตัวคือพระจันทร์ใช่ไหมคุณเป็นดาวจันทร์แต่คนรักของคุณเป็นดาวพระเสาร์เนี่ยพระเสาร์เขาจะนิ่งแต่เขามั่นคงเขารักเขาเขารักมั่นคงแต่เขาแสดงออกไม่เป็นเพราะฉะนั้นดาวพระจันทร์เนี่ยเป็นดาวอ่อนไหวเป็นดาวเสน่หาเป็นดาวที่เอาอกเอาใจคนอื่นดีเป็น take care คนอื่นดีคุณต้องใช้ความหมายนี้เป็นประโยชน์ความรักคุณก็จะหวานชื่นแบบตลอดไปได้อาจารย์ก็จะมองประมาณนั้นส่วนคนคนโสดนะคะคุณจะก็ต้องมองในดาวคำว่าดาวพระศุกร์กับดาวเจ้าเรือนบุตตะบุตตะเนี่ยไปอยู่สุภาพเนี่ยคุณอาจจะมีคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น เยอรมันรัสเซียเข้ามาก็ได้นะถ้าถ้าเป็นคนทางไกลหรือถ้าเป็นคนละจังหวัดคนละศาสนาก็ได้แต่คนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมีหน้าที่การงานที่ดีมีความมั่นคงเป็นคนมีชื่อเสียงพอสมควรเลยหรือเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีเข้ามานะคะอาจารย์มองว่าคุณสามารถที่จะเปิดใจได้นะชาวกรกฎในเรื่องของความรักใหม่ๆก็มองว่าในมุมมองที่ดีนะคะบางท่านก็อาจจะเจอกันในเรื่องของการงานพระศุกร์นะคะพระศุกร์มาอยู่เรือนของพระอังคาร นะคะอ่าบางคนก็เจออาจจะเป็น พ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวเจ้าเรือนมรณะมฤตยูมากุมกับพระศุกร์อยู่สำหรับคน ที่ที่ยังโสดนะจะมีเกณฑ์แบบนี้เข้ามาอาจารย์มองเป็นมุมที่สวยในเรื่องของความรักนะ ดาวพระเสาร์เล็งรักไม่ได้แปลว่าดวงแตกดวงร้าวเพราะว่าเขาเป็นเกษตรสำหรับชาวราศีกรกฎเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาใหม่ๆแบบช่วงนี้อาจารย์บอกเลยว่าเปิดใจคุยคุณสามารถพัฒนาต่อยอด เป็นความรักที่มั่นคงในอนาคตนะคะเพราะเดี๋ยวพระศุกร์เขาจะย้ายมาตรงนี้อาจารย์ก็เลยต้องแปลในมุมดีในเรื่องของความรักใหม่ๆนะคะค่ะเราก็มาดูพระศุกร์ย้ายเนี่ยในวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะคะพระศุกร์เขาก็จะย้ายมาบ้านของเขาเอง นะคะพระศุกร์มาเจอนี่ไงอาจารย์ถึงเน้นความรักให้ชาวกรกฎด้วย อ่าคู่ธาตุน้ำค่ะพระศุกร์เนี่ยเขาก็จะพูดในเรื่องของเป็นดาวการเงินดาวความรักในทางโหราศาสตร์อยู่แล้วนะคะพอมาเจอกับดาวพระพุธเนี่ยเห็นไหมคนที่เข้ามา ก็เป็นคนมีหลักทรัพย์เป็นคนมีฐานะมีความมั่นคงคุณคุยได้เลย คุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษเพราะว่าอะไรดาวโยกหลังลัคนาคุณอยู่ในมุมคำว่าลาภะฮะนะคะในมุมคำว่าลาภะ ก็ต้องบอกว่าดีสุดยอดเนาะ ได้ได้อสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยนะคะพันธุได้บ้านในรถเนี่ยคุณซื้อได้อยู่แล้วปีอ่าไม่ใช่ปีเดือนเนี้ยเดือนมิถุนายนเนี้ยนะคะสำหรับดาวอ่าของชาวราศีกรกฎดาวที่ให้คุณ ทั้งเรื่องของความรักการเงินถือว่าปังมากๆเหมือนกันนะคะ อ่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้ามองว่า ดาวที่จะต้องส่งผลอีกทีนะคะในเมื่อ พระศุกร์ กุมกับพระพุธพระพุธมาจากเรือนอะไรเรือนสหชะ สหชะก็เมื่อกี้อาจารย์ก็แปลไปแล้วเนาะการคอนแทคการสื่อสารทำได้ดีค่ะ การติดต่อสื่อสารจะเกิดความมั่นคงการที่เราต้องมีการเคลื่อนไหว บ้างนะคะเคลื่อนไหวบ้างแหละถึงแม้ว่าดาวการเงินจะอยู่เรือนวินาศแต่เราต้องใช้คำว่าวินาศให้เป็นประโยชน์มือก่อนหน้านั้นอาจารย์บรรยายไปแล้วเนาะโอเคเรามาดูดาวย้ายอีกในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนคือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารจะย้ายเข้าบ้านของตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะคะซึ่งมีดาวย้ายอยู่สองดวงคือพระอังคารกับพระพุธนะคะพระอังคารย้ายมาที่ราศีเมษได้ตำแหน่งเกษตรมาเจอกับ พระราหูเป็น คู่ธาตุลมก็ให้ความหมายที่เด่นขึ้นมานะคะแล้วก็ดาวพระพุธค่ะเข้าบ้านของตัวเองแต่เป็นเรือนวินาศนะอ่าเข้าบ้านตัวเองแต่เป็นเรือนวินาศลัคนาอ่ะจะเป็นยังไงในมุมเขาเรียกว่าโยกกันด้วยนะคะ ถ้ามองเห็นนะคะในเรื่องของอะไรดาวพระอังคารเนี่ย อ่าเป็นเจ้าเรือนกัมมะกัมมะเป็นเกษตร พอกัมมะเป็นเกษตรก็ต้องงานการท่านจะต้องเอ่อ เสถียรละมีความมั่นคงละ อืมนะคะใครว่างงานก็ได้งานทำและเป็นงานที่จะต้องมั่นคงทำยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าทำยาวๆ เอ่อแต่อาจจะเป็นงานที่ท่านมีประสบการณ์มาก่อนนะเพราะว่ามากุมกับ พระ ราหูคู่ คู่ธาตุลมแล้วพระราหูมาจากเรือนมรณะนะคะอ่ามรณะเนี่ยมันเป็นงานเก่าๆงานที่คุ้นเคยงานที่มีประสบการณ์นะคะแล้วก็มีมฤตยูอยู่ก็เป็นงานที่ แบบใช้ความคิดเชิงสร้างสรรค์หรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีใหม่ๆนั่นแหละที่อาจารย์มองเห็นนะหรือเป็นงานที่ได้งานบริษัทต่างชาติก็ได้ งาน ทางไกลนะคะ Export Import อะไรก็ว่าไปเนี่ยเพราะดาวเขาโยกกับพระเกศด้วย นะคะในมุมคำว่ามรณะหรือบางท่านนะอาจจะไปทำงานไกลบ้านก็ยังได้ด้วย นะคะไกลบ้านแต่เป็นงานที่มั่นคงเพราะพระอังคารเป็นเกษตรนะคะแล้วมาจากเรือนบุตตะใครว่างงานอยู่นะคะการเริ่มต้นงานใหม่ๆจะเป็นงานที่ท่านมีประสบการณ์ถึงแม้จะทำงานไกลบ้านก็ได้ก็ไม่ได้แปลว่า จะต้องอยู่ที่บ้านเสมอไปจะเป็นไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ ก็สามารถเดินเรื่องเอกสารแล้วผ่านได้นะคะ ผ่านได้นะคะเพราะว่าพระอาทิตย์ กับพระพุธเนี่ยสหชะวินาศเนี่ยท่านก็สามารถไปทำงานไกลบ้าน อ่าแปลอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะในมุมดีในเรื่องงานหรือใครที่มีธุรกิจส่วนตัว นะคะก็อาจจะแปลว่าท่านอืม พยายามติดต่อสื่อสารกับลูกค้าเก่าๆหน้าเก่าๆหรือ ลูกค้าเก่าๆอยู่ก็กลับมาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะใครที่มีธุรกิจส่วนตัวหรือสามารถเอางานเก่าๆที่ท่านคิดว่า มันไม่ได้สำคัญในตอนนั้นเนาะเอากลับมาทำใหม่รีโนเวทใหม่ทำให้มันสวยงามขึ้นทำให้มันเป็นที่น่าสนใจมันก็จะเป็นจุดขาย นะคะเกิดความมั่นคงในเรื่องของงานและเกิดการขยับขยายออกไปได้ด้วย นะคะใน ในความหมายคำว่าสุภะพฤหัสเป็นเกษตรนะ อาจารย์มองนั่นแหละค่ะการคอนแทคกับ ทางไกลการ ที่เรามีคู่ค้าคู่สัญญาที่อยู่ต่างประเทศก็ได้เนี่ยถือว่าให้ให้ให้ความหมายที่เด่นขึ้นมาสำหรับชาว ราศีกรกฎในเรื่องของการงานก็เด่นความรักก็ถือว่ามั่นคงถือว่าดีมากๆถือว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนแห่ง ความมีโชคของชาวราศีกรกฎจริงๆนะคะก็นี่คือการอ่านเรื่องของดวงดาวทางโหราศาสตร์ประจำเดือนมิถุนายนมิถุนายน สองห้าหกห้า นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวกรกฎไม่มากก็น้อยนะคะยังไงก็อาจารย์ขอ ฝากคลิปนะคะถ้ายังไงถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามถ้าใครยังไม่ติดตามขอกำลังใจในการกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ